วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวสินค้านะครับผมสินค้าที่มารีวิวนี้จะเป็นตัว Handheld Computer นะครับผมจะเป็นยี่ห้อนะครับ DSIC นะครับจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโมเดลนะครับ DS6 นะครับผมเดี๋ยวเราลองแกะกล่องดูนะครับว่าในกล่องนั้นก็มีอะไรมาให้บ้างนะครับตรงนี้นะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวเครื่องมาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับหน้าตานี้นะครับผม ก็จะมีตัว อะแดปเตอร์นะครับผม มีตัวปลั๊กไฟนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัว cradle นะครับมาให้นะครับผมซึ่งโมเดลนี้เราสามารถจะเอารุ่นที่มี cradle หรือไม่มี cradle ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็คือสามารถ เสียบชาร์จได้เลยนะครับ ก็คือเสียบชาร์จที่ตัวด้านล่างนี้จะเป็น USB Type C ครับสามารถชาร์จได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสเปคนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Android นะครับตัวนี้ 9 ครับ9พายแล้วตอนนี้นะครับผมล่าสุดนะครับถ้าในเซตจะเป็น 7.1 อยู่ตัวนี้อัปเดตมาเป็น 9 แล้วครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว CPU นะครับอยู่ที่ 2.0 GHz นะครับเป็น 64 บิตนะครับเป็น Octa Core นะครับ Memory นะครับอยู่ที่2 GB RAM นะครับแล้วก็ 16 GB ROM นะครับตัวนี้ Support ตัว 4G ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว 2D Scanner มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ หน้าจอตัวนี้อยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เปิดนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับจะเป็น Android เลย นี่ครับ นี้จะเป็น IP67 นะครับตรงนี้นะครับผม ก็จะมีพวก Google Suite มาให้นะครับ พวก Google Chrome นะครับ Gmail มาให้หมดเลยนะครับ เป็น GMS นะครับ แล้วก็จะมีตัว โปรแกรมนะครับสำหรับสแกนบาร์โค้ดได้นะครับ นี่ครับปุ่มสแกนอยู่ตรงนี้นะครับ กดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้นะครับ ตรงนี้ นี่ครับกดมาจะเป็นแสงนี้ นี่ครับ นี่ครับผม ค่อนข้างไวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมนี่ครับการใช้งานก็จะสอดมืออย่างนี้ ก็สแกนอย่างนี้นะครับยิงเงี้ยยิงได้ นี่คุณถนัดขวานะครับผมถ้าถนัดซ้ายก็ใส่ฝั่งนี้แล้วก็กดปุ่มด้านนี้นะครับผม นะครับ ลูกนี้นะครับมีกล้องมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผม นะครับลูกค้าท่านใดสนใจครับติดต่อนะครับผมที่บริษัท RetailBusinessServices จำกัดนะครับผมเบอร์โทรนะครับ 02 นะครับ 743 4595 ครับผมขอบคุณมากผมสวัสดีครับ